ไส้กรอกมาเท่าไหร่ครับมีอะไรบ้างฮะ ไม่มีไส้กรอกเหรอครับ
มีไส้
มีไส้อร่อยไหมครับแม่ค้าอร่อยไหมฮะ
แม่ค้ายิ่งแซ่บเลย
พ่อค้าแม่ค้าอร่อยไหม รู้ได้ยังไงอ่ะเคยกินเหรอ
กินทุกวัน
กินทุกวันเลยเหรอฮะ
จะไปทุกวัน
ไส้กรอกใช่ไหม <laughs> แม่ค้าเนี่ยอารมณ์ดีเนาะ
น่ารักด้วย
โอเคขอบคุณครับ มึงพวกกูเจอร้านไข่เจียวแล้วว่ะมีข้าวไข่เจียวไหมครับ
ครับ รอแป๊บนึงนะครับ
น้อง เก้าอี้นี้นั่งได้เปล่าจริงอ่ะ ขอนั่งนะ น้องเครียดอะไรลูกทำไมทำหน้าซึมๆจังเลยลูกชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวจริงไหมอืมมีแฟนยัง แล้วเขินทำไมอะลูกหรือว่ามีแล้ว อืมจริงอะแต่พี่มียังกับแฟนอะ น้องชื่อเปรี้ยวพี่ชื่ออะไรชื่อหวานหรือเปล่า ฮะชื่อฝอย พลอยทำไมชื่อพลอยลูกเจิดจรัสนี่เหรอพี่พลอยหนักกี่ตัน เขาบอกว่าคนชะอำเป็นคนอารมณ์ดีก็คงอย่างนั้นละมั้งกูว่านะหนูเป็นคนอารมณ์ดีอารมณ์ดีไหมลูก อืมเกาขี้กากอีกละ <laughs> เกาจักรแล้เหรอลูกลองดมซิหอมไหม เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย ชื่ออะไรลูก ฟันเหลืองจังเลยลูกเหมือนกูเลย อุ้ยน่ากินจังเลยอะแก ปืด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 
นำหนุนรายการโดย Mighty Marshmallow ปีโป้กัมมี่หนึบอร่อย วิตามินซีสูง ลองเลย